วบ้าน อี พี สาม นี่ประตู
บ้านเปลี่ยนไปเยอะขึ้นเลยนะทุกคน
จากที่อยู่ตรงนี้ กลายเป็นมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อน ชี้บ้านเลย ข้างในก็มีแค่นี้แหละ สามารถนั่งได้ ไม่มีหลังคา หลังคาเปิดประทุนเลย แถม เสียใจด้วย ห้องน้ำไปแล้ว เจอ นี่นี่ ที่เข้าบ้านลับด้วยอะทางไหนวะจำไม่ได้ที่ทางไหนวะ จำไม่ได้แล้ว แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวถ้า เจ้าที่เข้าบ้านลับแล้วเดี๋ยวตัดมาให้น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เอาไว้เข้าบ้าน ทางเข้าบ้านลับที่มีแต่พวกเรา นี่เปิดแบบ นี่นะทุกคน เปิดแบบนี้ เอ๊ะมันเป็นไรวะ ทีนี้ก็เข้าบ้านไปนะถ้าประตูมันเปิดไม่ได้แต่ที่จริงประตูมันก็เปิดได้แหละแต่ เรา หาทางเข้าบ้านลับเฉยๆนะทุกคนเออ ไหนดูมือซิโอ้ โอ้โหทุกคนดู โอ้เจ็บ
ไปดันเลย
รีวิวบ้านก็แค่นี้ นั่นแหละ
มันเจ็บเท้า
บ้านก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย โอเคแค่นี้นะคะสำหรับ อี พี สาม อี พี สี่เนี่ยก็จะ เอา รีวิวน่าจะต้อง อี พี สี่น่าจะได้รีวิวห้องน้ำด้วยไหมโอเค
แวบ